สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการพยากรณ์ดวงรายวันซึ่งเป็นดวงประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นดวงของผู้เกิดทั้งเจ็ดวันเกิดนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับขอบคุณในคำคอมเมนต์ขอบคุณในการแชร์นะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่ถ้ายังไม่ได้กดติดตามผมหมอหยุ่นขอฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมสักคนด้วยนะครับขอบคุณครับ การพยากรณ์ดวงจากการอ่านไพ่ยิปซีเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของผู้หนึ่งผู้ใดคำพยากรณ์ที่ออกมาจึงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าอาจจะไม่ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ รับฟังรับชมด้วยการใช้วิจารณญาณนะครับรับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆ เพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางของท่านเท่านั้นก็พอนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้เกิดวันอาทิตย์หรือชาววันอาทิตย์นะครับ เดท การงานของชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้ชาววันอาทิตย์นั้นอาจจะต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหา ที่อาจจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานนะครับบางคนก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอาจจะมีการโยกย้ายในเรื่องของงานหรือถิ่นฐานที่ทำงานนะครับ หรือบางท่านก็อาจจะเจอกับการเลิกของกิจการลูกจ้างก็อาจจะถูกเลิกจ้างเกิดขึ้นได้นะครับหรือไม่ก็ เจอกับความกดดันต่างๆที่ทำให้เครียดกับสถานการณ์ที่ไม่เป็นไปดังที่คิดนะครับ บางท่านอาจจะเกิดการตัดสินใจลาออกจากงานเกิดขึ้นก็ได้นะครับ นายออฟ วานเก้าไม้เท้านะครับในเรื่องของการเงินของชาววันอาทิตย์วันนี้ชาววันอาทิตย์อาจจะต้องมี เรื่องของการรอคอยในเรื่องของการเงินนะครับที่เงินนั้นอาจจะมาตามเวลานั้น ไม่ได้นะครับ การเงินอาจจะเกิดการผิดพลาดเกิดผิดการคาดหมายเอาไว้ ซึ่งเกิดปัญหาที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้นะครับ หรือวันนี้ชาววันอาทิตย์อาจจะมีความกังวลกับสถานการณ์การเงินที่เงินนั้น ไม่เกิดความสภาพในเรื่องของการคล่องตัวนะครับแต่ด้วยประสบการณ์ของชาววันอาทิตย์อย่างไรก็สามารถที่จะแก้ไข สามารถให้ผ่านไปได้อย่างบุดหวิดนะครับ The Magician ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาววันอาทิตย์นะครับคนโสดวันอาทิตย์ ด้วยเจ้าเสน่ห์ช่างพูดช่างเจรจานะครับก็จะได้พบเจอกับคนเยอะ ก็ทำให้พบรักขึ้นแบบไม่ทันคาดคิดอย่างไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะครับ ที่มีความเริ่มในเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะครับ ส่วนคนที่มีคู่คนคบนะครับ ถ้าหากว่ามีการโกรธเคืองกันนั้นก็จะมีการรู้จักใช้คำพูดในการง้อที่จะให้คืนดีกันได้นะครับ ในเรื่องสุขภาพชาววันอาทิตย์ก็แข็งแรงดีนะครับส่วนใครถ้าหากว่ามีการเจ็บป่วยก็จะได้รับการรักษาให้หายดี ให้ระวังในเรื่องของการปวดศีรษะและเรื่องของอุบัติเหตุที่ ถ้าหากว่าใช้ชีวิต ด้วยความประมาทก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะครับก็ใช้ความรอบคอบนะครับ ก็ขอให้ชาววันอาทิตย์การงานดีการเงินดี พบเจอรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้เกิดวันจันทร์หรือชาววันจันทร์นะครับ The Devil ในเรื่องของงานของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับชาววันจันทร์ อาจจะเอาใจทุ่มเทในการทำงานจนไม่มีเวลาที่จะไปคิดในเรื่องของเรื่องอื่นๆนะครับหรืออาจจะทำงานต่อเนื่องยาว ด้วย งานที่กำลังติดพันนะครับบางท่านก็ ระวังในเรื่องของการหลงผิดในเรื่องของการทำงานนะครับการงานที่อาจจะ ไม่ค่อยถูกต้อง หรือเข้าไปพัวพันในเกี่ยวกับการงานที่นอกรีดนอกรอยก็ได้นะครับ ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการโกงการงานในเรื่องของการโกงงานนั้นที่อาจจะมีเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับอย่างเช่นการ ใช้เส้นสายในเรื่องของ งานนะครับอาจจะมีการยัดใต้โต๊ะ ด้วยการใช้เล่ห์เหลี่ยมต่างๆในการที่จะทำงานให้สำเร็จก็อาจจะมีเข้ามาเกี่ยวข้องได้เช่นกันนะครับ King of Pentacles ราชาถือเหรียญนะครับในเรื่องของการเงินการเงินของชาววันจันทร์วันนี้เส้นทางของการเงินก็ดีนะครับคิดทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปเสียทุกอย่าง รายรับที่มีเข้ามาอย่างมั่นคงนะครับรายได้ที่เฟื่องฟูดีบางคนก็จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตได้นะครับ ในวันนี้ อาจจะได้บ้านหรือได้บ้านใหม่หรือบางท่านก็จะได้รถได้รับรถกันใหม่นะครับ บางท่านก็ รู้จักในการที่จะทำเงินเก็บนั้นให้ออกดอกออกผลขึ้นมานะครับ Five of Swords อ้าดาบนะครับในเรื่องสถานการณ์ของความรักของชาววันจันทร์นั้น ก็ระวังในการมีทิฏฐิใส่กันนะครับการไม่ยอมให้กันและกันต่างฝ่ายต่างที่มีอีโก้ก้าวหากันนะครับ มีความใจร้อนอาจจะพูดจาแรงๆใส่กันก็อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเกิดขึ้นได้นะครับส่วนคนโสดนั้น ก็ยังไม่พบเจอคนที่ถูกใจนะครับหรืออาจจะแอบชอบใครแต่ใจก็ไม่กล้าเปิดเผยในเรื่องของความรักที่อยู่ในใจนะครับ ด้วยบางทีเขาอาจจะไม่ค่อยมี ทีท่าว่าจะสนใจก็ได้นะครับ ในเรื่องสุขภาพของชาววันจันทร์นะครับการใจร้อนวู่วามก็อาจจะทำให้เกิดความ ขาดความระมัดระวังอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บเกิดขึ้นได้นะครับ และก็ระวังในเรื่องของการปวด ข้อปวดกระดูกนะครับ เกี่ยวกับเส้นเอ็นต่างๆในเรื่องของการปวดข้อต่างๆก็ ให้ดูแลสุขภาพดีๆนะครับ ก็ขอให้ชาววันจันทร์การงานดีการเงินดี พบเจอรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้เกิดวันอังคารหรือชาววันอังคารนะครับ The High Priestess นะครับเรื่องการงานของชาววันอังคารวันนี้ ชาววันอังคารนั้นสถานการณ์ของงานที่อึมครึมนะครับอาจจะไม่ค่อยแน่นอนนัก ว่าจะไปในทิศทางใดนะครับการทำงานในวันนี้ไม่ก็จะมีสมาธิสักเท่าไหร่นะครับการทำงาน นั้นจะดูไม่กระฉับกระเฉง ดูเฉยเฉยชาชาไปบ้างนะครับในวันนี้แต่อย่างไรงานก็เกิดความสำเร็จได้ด้วยดีนะครับอย่างงานอาชีพที่เกี่ยวกับศิลปะต่างๆหรือนักเขียนนักประพันธ์งานออกแบบหรืองานประชาสัมพันธ์ หรืองานการตลาดหรือว่าจะเป็น งานที่ขายเครื่องสำอางหรือแฟชั่นต่างๆนะครับ Seven of Cups เจ็ดถ้วยนะครับในเรื่องของสถานการณ์การเงินของชาววันอังคารวันนี้ก็มีรายจ่ายมากมายพอสมควรนะครับ มีสิ่งมากมายที่อยากจะให้จ่ายนะครับเงินเข้าบางทีก็อาจจะน้อยกว่าเงินที่จะต้องจ่ายออกไป ก็ต้องยับยั้งชั่งใจในการที่จะจ่ายในวันนี้นะครับอะไรถ้าไม่จำเป็นก็ต้องลดงด ในเรื่องของการจ่ายออกไปนะครับ Six of Cups หกถ้วยนะครับ ในเรื่องสถานการณ์ของความรักของชาววันอังคาร วันนี้คนโสดก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกับรักเก่าๆ ที่อาจจะได้สานสัมพันธ์รักกันใหม่อีกครั้งนะครับ ส่วนคนมีคู่ที่เป็นแฟนกัน ก็เป็นวันเวลาที่จะมีความสุขร่วมกันนะครับ ดูแลเอาใจใส่กัน อาจจะมีของฝากของฝันให้กันให้ชื่นใจก็ได้นะครับในวันนี้ ในเรื่องสออาของสุขภาพนะครับ ก็มีความแข็งแรงดี ใครถ้ามีอาการป่วยก็จะมีคนเอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ก็ขอให้ชาววันอังคาร การงานดีการเงินดี พบเจอรักที่ดีๆ มีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ ดวงของผู้เกิดวันพุธหรือชาววันพุธนะครับ Eight of Cups หนึ่งถ้วยนะครับ ในเรื่องของการงานของชาววันพุธวันวันนี้ก็จะมีข่าวดีๆ ในเรื่องของการงานมีเข้ามานะครับ มีโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่เข้ามาให้ได้ทำบางคนก็อาจจะเพิ่งได้เริ่มในการที่จะทำงานสักทีนะครับ ที่รอคอยงานกันมานาน คนที่มีงานทำอยู่แล้วก็อาจจะมีสุขสบายใจในการทำงานนะครับ แล้วก็ทำให้มีความคิดสร้างสรรค์ มีสิ่งไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นทักษะดีๆ ที่จะนำมาพัฒนาในเรื่องของการทำงานให้ก้าวหน้าเป็นอย่างดีให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็จะได้รับแรงบันดาลใจในการที่จะสร้างผลงานดีๆ ให้เกิดขึ้นมานะครับ Two of Cups สองถ้วยนะครับ ในเรื่องของการเงินของชาววันพุธวันนี้ก็มีความคล่องตัวพอสมควรนะครับ คนอื่นๆก็ให้ความร่วมมือในการที่จะช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วยความรักด้วยความเมตตาอย่างเต็มอกเต็มใจนะครับ ที่จะช่วยเหลือกับชาววันพุธ ถ้าหากว่ามีความเดือดร้อนในเรื่องของการเงินขึ้นมานะครับ ก็จะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดี The Hangman ในเรื่องของสถานการณ์ความความรักของชาววันพุธนะครับ วันนี้ความรักของคนโสดวันพุธก็ยังต้องรอต่อไปนะครับ กับรักที่ ยังไม่สมหวังนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะนานเท่าไหร่จึงจะเกิดความสมหวังกับชาววันพุธนะครับ ก็ต้องรอกัน ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะครับ ความรักวันนี้ก็อาจจะดูอึดอัดนะครับ ก็ต้องใช้ความอดทนใช้ ในความสัมพันธ์รักที่ไม่ค่อยมีความสุขนักนะครับ ก็อดทนอดกลั้นรอให้ความรักนั้นพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะครับ ในเรื่องสุขภาพของชาววันพุธก็ให้ระวังในเรื่องของความดันระวังในช่องท้อง กระเพาะลำไส้นะครับหรือถ้าเป็นผู้หญิงก็ระวังในเรื่องของมดลูกนะครับ ก็ขอให้ชาววันพุธการงานดีการเงินดีพบเจอที่รักพบเจอรักที่ดีๆนะครับมีครอบครัวที่อบอุ่นกรอบขอบคุณครับ ดวงของผู้เกิดวันพฤหัสบดีหรือชาววันพฤหัสบดีนะครับ Three of Swords สามดาบนะครับ ในเรื่องของสถานการณ์การงานของชาววันพฤหัสบดีนั้นวันนี้บางทีในที่ทำงานนั้นก็อาจจะมีเรื่องหงุดหงิดใจเกิดขึ้นนะครับซึ่งบางทีเพื่อนๆร่วมงานนั้น ก็อาจจะไม่ค่อยลงรอยกันมีการแตกแยกแตกแตกคอกันขึ้นก็ได้นะครับเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้น ก็อาจจะทำให้ชาววันพฤหัสบดีนั้นเกิดความหงุดหงิด ขึ้นก็ได้นะครับหรืออาจจะเกิดการทะเลาะขึ้นกับชาววันพฤหัสบดีเองก็ได้นะครับกับผู้ร่วมงาน ก็ระวังในเรื่องของการพูดการจาระวังในเรื่องของอารมณ์นะครับ The Sun ในเรื่องของการเงินของชาววันพฤหัสบดีนะครับการเงินวันนี้ แม้งานจะดูหงุดหงิดก็ตามนะครับแต่สถานการณ์ของการเงินก็จะเกิดสิ่งดีๆขึ้น การเงินนั้นจะมีการพัฒนาส่งสู่สิ่งที่ดีๆนะครับไปในทิศทางที่ดี การเงินจะมีเข้ามาก็ทำให้เกิด สถาน สภาวะทางการเงินดีขึ้นนะครับหรือดียิ่งยิ่งขึ้น Seven of Wands เจ็ดไม้เท้านะครับในเรื่องของสถานการณ์ความรักของชาววันพฤหัสบดี ความรักที่ต้องใช้ความเพียรพยายามในการต่อสู้นะครับกับรักที่อาจจะมีคู่แข่งขัน ก็ต้องทุ่มเทเหนื่อยทั้งแรงกายและก็แรงใจนะครับเพื่อที่จะให้ได้รับใจชนะให้ได้ใจของเขามาครอบครองนะครับ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนก็ดูเหมือนจะ เป็นผู้ที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะครับในการที่จะสร้างสัมพันธ์รักเพื่อให้เป็นรักที่ดีๆเกิดขึ้น ก็บางทีก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวนะครับบางคู่ก็ให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะกันที่ต่างฝ่ายต่างที่จะเอาชนะกันก็ได้นะครับในเรื่องสุขภาพของชาววันพฤหัสบดีก็ระวังในเรื่องของการปวดเมื่อยตามแขนขา และก็ระวังเกี่ยวกับ โรคทางเดินหายใจนะครับและโรคที่เกี่ยวกับหัวใจนะครับก็ขอให้ระมัดระวังดูแลสุขภาพดีๆนะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีการงานดีการเงินดี พบรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้เกิดวันศุกร์หรือชาววันศุกร์นะครับ Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญนะครับ การงานของชาววันศุกร์ ความสำเร็จในวันนี้และวันข้างหน้าที่เกิดจากการวางแผนที่ดีด้วยสติปัญญา ที่มีความสามารถในการทำงานให้เกิดประสิทธิผลที่ดีนะครับ งานที่มีคุณภาพออกมาก็ทำให้เกิดผลงอกงามได้ดีอย่างมั่นคงถาวรนะครับ The Empress ในเรื่องของสถานการณ์การเงินนะครับ การเงินของชาววันศุกร์วันนี้ก็มีความอุดมสมบูรณ์ การเงินเข้ามาหลายช่องทางนะครับ งานประจำที่มีรายได้ที่มีความมั่นคง ธุรกิจที่มีการขยับขยาย ให้มีรายได้รายรับที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็ทำให้เกิดความสภาพคล่องในเรื่องของการเงินเป็นอย่างดีนะครับ King of Wands ราชาถือไม้เท้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาววันศุกร์นะครับ ความรักของคนโสดวันศุกร์ ก็อาจจะได้พบกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีหน้าที่การงานที่ดีนะครับ ก็ อาจจะถูกใจถูกสเปค แต่ไอ้ชาววันศุกร์ดูดีๆนะครับ ที่อาจจะมีเจ้าของหรือมีครอบครัวแล้วก็ได้ให้เช็คความถูกต้องกันก่อนจะตัดสินใจนะครับ ส่วนคนคบคนมีคู่นะครับ ก็อาจจะเอาเวลานั้นไป ใช้ในการทุ่มเทกับการทำงานมากเกินไป ก็อาจจะมีการหลงลืมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็ทำให้ค่อยอ่าไม่ค่อยที่จะมีเวลาให้กับคนรักมากนักนะครับ แต่อย่างไรก็ ยังค่อยๆถ้อยทีถ้อยอาศัยทำหน้าที่ของคนรัก ของกันและกันอยู่ดีนะครับ ในเรื่องสุขภาพของชาววันศุกร์นะครับ ก็สุขภาพแข็งแรงดี แต่อาจจะ ทำงานมาก ไปสักหน่อยก็อาจจะพักผ่อนน้อยก็ทำให้ร่างกายอ่อนเพลียได้นะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับ สุขภาพจะได้ไม่มีปัญหาขึ้นมานะครับ ก็ขอให้ชาววันศุกร์ การงานดีการเงินดีพบเจอรักที่ดีๆ มีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ ดวงของผู้ที่เกิดวันเสาร์หรือชาววันเสาร์นะครับ Ten of Pentacles ในเรื่องของการงานของชาววันเสาร์นะครับ งานที่ทำงานกับครอบครัวหรือว่าธุรกิจในครัวเรือน ก็สำเร็จรุ่งเรืองดีนะครับ ราบรื่นไร้อุปสรรคใดๆ บางคนที่มีการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ นะครับ การจะซื้อก็ง่าย การที่จะขายออกไปนั้นก็มีความคล่องตัวสร้างผลกำไรได้ดีนะครับ Four of Swords สี่ดาบนะครับ ในเรื่องของการเงินของชาววันเสาร์สถานการณ์การเงินในวันนี้อาจจะ มีการล่าช้าเกิดขึ้นนะครับ ที่ทำให้เกิดการ ขาดมือขึ้นก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ชาววันเสาร์นั้นเกิดความเดือดร้อนในเรื่องของการเงินแต่อย่างใด ซึ่งบางทีบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะมีต้องหยุดพักเอาไว้ก่อนนะครับถ้าหากว่า จะมีการซื้อการจ่ายใดๆ ก็เพื่อที่จะรอเงินให้เข้ามานะครับ จึงจะดำเนินการในการซื้อการจ่ายได้นะครับ Five of Pentacles ห้าเหรียญนะครับ ในสถานการณ์ความรักของชาววันเสาร์คนที่ยังโสดนะครับ วันนี้ก็อาจจะโหยหาความรัก คิดแต่จะคิดแต่ที่จะมีรักดีๆกับเขาบ้างนะครับ แต่ก็ยังหายาก ยังมีความลำบากนักในการที่จะหารักดีๆนะครับ หรือบางทีก็อาจจะมีรักแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเอามาครอบครองเป็นเจ้าของได้นะครับ ส่วนคนคบคนมีคู่นะครับ ในความรักความสัมพันธ์วันนี้ก็อาจจะเติมเต็มในหัวใจให้กันและกันไม่ได้นะครับ ก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่ามีคู่แต่ก็ยังเหงาเหงาอยู่นะครับ ในเรื่องของสุขภาพก็ให้ระวังในเรื่องของการ ปวดเท้าปวดข้อเท้านะครับ ในก็สภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลง ก็อาจจะทำให้เกิดการเจ็บป่วยได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ระวังในเรื่องของ แหลมของมีคมนะครับ ถ้าไม่ระมัดระวังก็อาจจะทำให้เกิดบาดเจ็บได้เช่นกันนะครับ ก็ขอให้ชาววันเสาร์การงานดีการเงินดี พบเจอรักที่ดีๆ มีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ การพยากรณ์ดวงรายวันดวงประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นดวงของผู้เกิดทั้งเจ็ดวันเกิดนะครับ ก็ได้พยากรณ์ครบทั้งเจ็ดวันเกิดแล้วขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกการกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับ ผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสักคนนะครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ